สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าบริษัท Hi-den Heattech นะคะ ที่ให้การสนับสนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเป็นอย่างดีตลอดมานะคะ
และขอสวัสดีปีใหม่ที่กำลังมาถึงนี้ปี 2568 นะครับ ขอให้ลูกค้าของทางบริษัท Hi-den ทุกท่านนะครับ มีธุรกิจที่มั่นคงรุ่งเรืองนะครับ และก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a filled with blessings, prosperity and abundance.
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนบริษัท Hi-den Heattech ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่าน ที่ร่วมสนับสนุนสินค้าและบริการของเรา ทางเราขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาสินค้าและบริการให้ดียิ่งๆขึ้นไป ขอขอบคุณครับ และเนื่องด้วยใกล้ปีใหม่แล้ว ทางผมขออนุญาตเป็นตัวแทนบริษัท Hi-den Heattech ขออวยพรให้กับลูกค้าทุกๆท่าน ฤกษ์ดีปีใหม่ ขอให้สุขสันต์รับเงินแบงค์พัน สมหวังดังใจ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนเราและไว้ใจเรามาตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ในปี 2568 นี้ พวกเราขอให้ลูกค้าทุกท่านประสบความสำเร็จและมีความสุขตลอดปีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกค้าที่มอบความไว้วางใจให้กับบริษัท Hi-den Heattech ของเรา ที่ได้ต่อยอดธุรกิจของท่าน ปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและธุรกิจเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเราตลอด1ปีที่ผ่านมา เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ พวกเราขออวยพรให้ลูกค้ามีความสุข กิจการรุ่งเรือง สวัสดีครับ
ขอขอบคุณลูกค้าที่เชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าและบริการของเราในตลอด 1 ปีที่ผ่านมา เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ ขออวยพรให้ลูกค้ามีความสุข สุขภาพแข็งแรง กิจการรุ่งเรือง ขอขอบคุณครับ
ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าและนวัตกรรมฮีเตอร์ใหม่ๆ จากบริษัท Hi-den และพบกันใหม่ในปี 2025 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year!